กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดกันในสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศ จึงขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยในสำหรับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเก้าตอนในเวลาเที่ยงๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางบ่าวเก้าก็สิมา มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเลาะท่งไฮ่ท่งนา มื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ย รอบที่ 2 พี่น้องเนาะ ก็มาจอบเบิ่งตอนนั้นก็ข้าวกำลังสิออกฮวง ตอนนั้นก็พี่น้อง ข้าวกำลังท้องแหละพี่น้องเนาะ ก็มาจอบอีกรอบที่ 2 กับพี่น้องเนาะ ก็มาก็พอดีเห็นข้าว โต พอดีข้าวออกฮวงเป็นเจือกเพือกอยู่ตอนนี้ก็พี่น้องเอ้ย ข้าวกำลังสิเหลืองบ่ไล่ กำลังก้มตอนนี้ก็พี่น้องเนาะ ก็อยู่ในนาทางบ่าวเก้าพี่น้องเอ้ย ก็มื้อนี้ก็ปีนี้ก็ <laughs> ว่าผิดไปแล้วพี่น้อง ก็ปีนี้ก็ปีที่บ่าวเก้าเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค พ่อแม่พี่น้อง คงสิบ่หลายยายกันห่าง พ่อแม่พี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้อง ไปกันเลย มื้อนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามือสั่นๆ เซ็นๆ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ใช้มือจับเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาเลาะเบิ่งกับลูกพี่น้องเอ้ย ตอนมื้อนี้ก็ได้ ผู้พี่น้องเอ้ย ข้าวกำลังออกฮวง กำลังก้มได้ตอนนี้พี่น้องเอ้ย ทางพี้กำลังเหมาพี่น้องเอ้ยเนาะ น่าจะพอเหมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย งามงามงามคักคักพี่น้องเอ้ย ข้าวงามหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ อึบ อย่าพาเข้าลูกเด้อ สบายดีปะลูก ลูก โดย โดย งัวกินข้าวอยู่บ่ลูก เอ้า มา งัวกินข้าว บ่ฮู้แล้วจะเกิบเพิ่นละ ไฮ่นั่นบ่ลูก เอ้า โอ้ พี่น้องเอ้ย เดือน 11 12 พี่น้อง ลมพัดฮวงข้าวไปโปรยอยู่ตอนนี้กับพี่น้องเอ้ย โดย โดย งัวกินข้าวลูกชายว่าพี่น้องเอ้ย นี่เป็นนาเก่าพี่น้องเอ้ย ทางพุ้นก็เป็นนาซาวใหม่ นาซาวใหม่ก็เหลืองไว้ได้แล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังเป็นน้ำนมพี่น้องเนาะ หรือว่าพอเหมาแล้วพี่น้อง สำหรับนาเก่าตอนนี้กับพี่น้องเนาะ งามหลาย งามหลายพี่น้อง คักคักคัก ย่านแต่ฝนฟ้าอากาศได้แล้วปะไปพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าฉีดพัดกงพัดโกนี่น่าสิงามกว่านี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่าวเก้าก็บ่ได้ฉีดพัดกงพัดโก เพราะว่าบ่มีเงินซื้อปุ๋ยพัดโกพี่น้องเอ้ย คักๆๆๆ ฮวงบักใหญ่พี่น้อง ละซ้อยอยู่ โอ้ คักหลายพี่น้องเอ้ย พาพี่พาน้องเลาะทั่วทุ่งไฮ่ทุ่งนาก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กะเมื่อวานนี้กะพอดีทาง กะสิได้แจ้งพี่แจ้งน้องนำเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเมื่อวานนี้กะทางแม่เพิ่นอยู่ต่างประเทศพู้นแหละพี่น้องเนาะ กะเพิ่นกะโอนเงินมาให้บ่าวเก้าพี่น้อง ให้ไปซื้อที่ดินพี่น้องเนาะ กะไปซื้อที่ ที่บ่อนหน้าบ้านนั่นแหละ ที่บ่อนกอไผ่แหละพี่น้อง สิได้เอากอไผ่ออก เพราะว่าจังหวะพอดีทางเจ้าของที่เพิ่นน่ะบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้คุยกันเมื่อวานนี้กะพี่น้องเอ้ย บ่าวเก้าก็พอดีบ่ได้ลงคลิปเลยเมื่อวานนี้พี่น้องเนาะ โอ้ ข้าวก็เหลืองใบไล่แล้วพี่น้องเอ้ย พอดีเจ้าของที่เพิ่นพู้นแหละพี่น้อง มื้อสองมื้อพู้นแหละเพิ่นจั่งว่างเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นก็ยังบ่ได้ว่างพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปจอบสวนเพิ่นพี่น้องเอ้ย สำหรับนาสาวใหม่นี่ก็ได้ คักหลายคักหลาย อย่าพาเข้าลูกเด้อ อย่าพาเข้าเด้อ ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็เกี่ยวได้แล้วนี่พี่น้องเอ้ย ข้าวเหลืองคักเลยพี่น้องเอ้ย ทางพี้บ่อยากงามปานใดทางพี้ นายังบ่มีคัน ปีหน้าพู้นแหละบ่าวเก้าสิเฮ็ดคักๆ ปีนี้พี่น้องเอ้ย สิได้ป้านคันคักๆ ปีนี้เพราะว่าบ่ท่วงบ่ทัน เฮ็ดทางนาซาวพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ก็หลาย เพราะว่าปีหน้าสิเอาต้นไม้ออกพี่น้องเอ้ย โอ้ ข้าวมีแต่ฮวงใหญ่ๆ พี่น้อง ทุกต้นอยู่นี่ อึ๊บ คักงามพี่น้องเอ้ย เบื้องทางนาเก่าเบื้องนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่าเป็นไฮ่อยู่ได้พี่น้องเอ้ย ก็ดีพี่น้องเนาะ ก็ปีต่อไปทางบ่าวเก้าก็สิบ่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำบาดนี้พี่น้อง ก็คือสิบ่ได้ยุ่งยากกับข้าวกับน้ำบาดนี้พี่น้องเนาะ โอ้ งัวมากินเด้อนี่นะ งัวมาผ่านี่พี่น้องเอ้ย กินเบิดเลยนี่ โอ้ งัวเข้ามาได้เด้อนี่ โอ้ ข้าวทางด้านนี้ก็ดกอยู่พี่น้องเอ้ย คักคักคัก อึ๊บ โอ้ ให้เบิ่งพี้งามพี่น้อง โอ้ งัวก็มาผ่าเด้อนี่ เบื้องทางเทิงเหลืองไปไล่เลยพี่น้องเอ้ย ข้าวคนละพันธุ์คนละแนวเด้อนี่ เสียงรถปั่นข้าวครึ้มๆ อยู่ตอนนี้กับพี่น้อง แต่ว่าลายหูลายตาก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เอาขากล้องมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ใช้มือจับก็บ่นิ่งปานใดแหละพี่น้องเอ้ย ข้าวบ่อนเหลืองบ่อนบ่เหลืองพี่น้องเอ้ย สงสัยตอนดำนะลงมัดก้าไปจักนี่ ลงพันข้าว เลาะยังบ่ได้ทั่วท่งอยู่ตอนนี้กับพี่น้องเอ้ย ทางพี้ก็อยากมันมืดแน่ ลูกชายเพิ่นก็เลาะเลียบนำพ่ออยู่ตอนนี้ก็ได้ อึบ โอ้ ใบตองหล่นลงมาใส่หลายเลยนี่นะ ไฮ่นี่ ทางด้านไฮ่ใหญ่ไฮ่นี่ ประมาณสักครึ่งเดือนนี่ก็น่าจะเกี่ยวได้แล้ว อันนี้ก็พี่น้องเอ้ย สำหรับไฮ่นาเก่าพี่น้องเนาะ และแต่ละไฮ่ก็ได้ พี่น้องนะ กะมาเลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนากะเมื่อยเติบพี่น้องเอ้ย <laughs> เหงื่อไหลไคลย้อย มากะพอดีข้าวกะงามอยู่ปีนี้กะพี่น้องเอ้ย กะถือก็ว่าสิได้อยู่ประมาณจัก 50 หรือว่า 60 กระสอบนี่แหละพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ล่ำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว พบพ้อกันในระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ล่ำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวคลิปก็สิยาวเกินไปพี่น้องเอ้ย จงขอขอบคุณและขอบพระคุณทาง FC หลายๆ ท่าน ที่ได้เข้ามาฮับเบิ่งฮับชมแต่ต้นละจนจบ และบ่ข้ามโหมดโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสุขใจ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ กันเบิดกันสู่คู่สู่คน เบิดกันสู่หม่องสู่บ่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับ FC ที่ฮักแพงทางบ่าวเก้ากับพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวต่อไปกับพี่น้อง เดี๋ยวทางบ่าวเก้าสิได้ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งตอนเอากอไผ่ออกบาดนี้กับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอกับคุยกับเจ้าของที่เพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ เพราะว่าเจ้าของที่เพิ่นยังบ่อยู่ตอนนี้กับพี่น้อง เดี๋ยวจ่ายเงินจ่ายคำก็เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกพี่น้องเนาะ จงขอขอบคุณและขอบพระคุณทางแม่เพิ่นอยู่ต่างประเทศพี่น้องเนาะ ก็เพิ่นได้ส่งเงินมาให้ ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ขอเพิ่นอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสุขใจ ขอให้เพิ่นร่ำๆ รวยๆ ให้ลูกมาส่ำใดจงไหลกลับคืนมาเพิ่นร้อยเท่าละพันเท่าเด้อ สาธุ บ่าวเก้าก็ให้พรก็ยังบ่เก่งปานใดได้พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าทางบ่าวเก้าว่าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษและขออภัยนำพี่นำน้องกันเบิดกันสู่คู่สู่คน เบิดกันสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ต่อ ก่อนล่ำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไป สุดท้ายนี้ก็ทางบ่าวเก้าขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้อง สบายดี